บายดีเนาะวัอนี้เราก็จะมาสานต่อเนาะมัดเล็กเสาเนาะมัดเล็กใช่ไหมอ๋อมัดเล็กเป็ก <c oughs> นการมัดเล็กเนาะแถมเป็นเล็กปอกเสาเนาะวัอนี้เนาะวันนี้เปกกนเลยเนาะวิธีการมัดของสร้างต้าเนาะเพร่ะจะให้สร้างต้ามามัดเราบอนี้เนาะวัอนี้เรากัดเลยลนะ,ะวิธีการมัดเสาเนาะระยะเราจะใส่อยู่ประมาณสิบสองสิบสามเซนเนาะ ระยะห่างเนาะแต่ละเสาเนาะเฉพาะทั้งตีนเสาเนาะมันจะเป็นเส้นหลักตามครัวทางถึงเนาะทางถึง,ะงยย 15, 18, ระยะกลางเลยสูสิบห้าเซนสิบแปดเซนก็ได้เนาะแล้วเตจังปลาเนาะเฉพาะทางลุ่มเนาะอาจะใส่ที่ก้นเนาะที่การมัดเนาะสร้างตาพอเนาะโอ้สร้างตาเนี่ยกับมอนีิกับบรรทมเบิดม,มือเนาะหากระลูกได้่าสั่นพันวันเนาะ เดี๋ยมาสานต่อเนะยาะเพค่ยกับผู้นึ่งเนาะที่ว่ามัดเหล็กไว้ที่สุดเนาะกับสร้างเสาเลยเนาะวิธีการมัดเหล็กเสาเนาะจะได้มัดอ่อนบางทีแนละ้วเนาะตัวนี้จะเป็นเหล็กโซ่หกหกเส้นนะแต่ว่าเสาลู่มจะเป็นยุแปดเส้นเะนาะตามตัวนี้เลยเนาะตัวนี้จะเป็นเหล,นะล็กเก่นานะเลยละยะตัวเกนะ่าเนาะ กันมัดเนาะสร้างตาพนักเป็นช่วงที่อันเนาะเขาจะได้ต่อลงมาเนาะแต่ระ,ะบบเสาจะบวอกันเนาะเขาจะเบื้องระยะนะคับแน่เนาะเขาจะได้เอาตัวเต๋าบได้เนาะเาบูถึงเนาะตัวป,ปอกมันห่างหลายเขาจะได้มาใส่ตืมเนาะตัวนี้เนาะตัวนี้ก็จะบูถึงเนาะจะได้มาใส่ตืมเนาะ จะได้ใส่ปลอกต่างหากินเนาะการมัเลิกเสาเนาะตัวไหนเห็นเนาะตัวนึงอีกการมัดเสาของสร้างตาเนาะ เป็นการลมรอบเนาะทุกเสาเนาะทุกเสาเราจะได้ใส่ปลอกข้าวมาจจะซีเลยเนาะตามจังหวะจะซีเลยเนาะตัดไปเลยเนาะเราด้ใส่ปลอกข้าวมาจจะซีเลยเนาะทุกต้นเลยเนาะก็จะเป็นการมัดง่ายเนาะอ่าบฉะนั้นมันจะมัดยากเนาะถ้าเอามาเข้าตามหลังเนาะใส่จังหวะไว้จะซีเรนเลยเนาะ มันจะเทิร์นเนาะพอตัวนี้เนาะอันนี้จะเป็นมุมบันไดเนาะจะได้จงเลีงสิไว้เนาะมันจะได้เสียบงอเข้ามาเนาะหักแน่เนาะมุมนี้เลยเนาะบันไดอ่ะเนาะเลี้ยงนี่เลยเนาะเราจะเสียบเป็นแม่คันไดในเลี้ยงสิบสี่เนาะเฉพาะตัวนี้เนาะเสื่อมต่อไปก็สิประมาณเลข้ยสิบเลข้ยสิบสองก็ได้เนาะตัวต่อไปเนาะ เป็นส่วนเสาก,กางเนาะเราจะตัดให้มันเพียงเนาะการต้นเล็กก็ทิประมาณอยู่นะสิบสิบเซนเนาะเสานี่เนาะะมานะันแปดสิบเซนเนาะยัเนเสาเนาะก็คือกันเนาะก็จะเป็นส่วนที่ทำมัดแล้วเนาะประมาณนี้เลยเนาะ รอบเนาะคอยคำยำแรงเนาะมูอนี้ก็ได้เนาะนามาสานต่อมาเล็กเนาะเป็นวิธีสร้างตาเนาะมัาเล็กกันเลยเนาะจะมีสร้างตาเนาะยิ่งการมัาเล็กเนาะเอ่อเพื่อก็หากกระลุกได้ว่าฉันซะเนาะสร้างตาของมูลนี้ก็ได้เนาะเป็นม้วนน้ำมันเมื่อบ้าก ไปมัวน้ำน้ำหมอ้อใหญ่ว่าสันเนี่ยคนว่าเราจะเลนน้ำนังเน,ะนาะ <laughs> น้ำหมอ้อเงี้ยวะสันวิธีการเสิรอฟเปล่คนเนาะตอนนี้เนาะจนได้งะแทงซีเลยเนาะจะได้มัดเป็นจุดคนเนาะวิธีการมัดคนเนาะถ้าปอกโคตรตัตงซีเนาะเาต้องมานัดไปทอละเจียเนาะหางบัเฝ้าโคตรสบัดเดียวเนาะมันจะมัดยากนเนาะ ยามจังวายเลยเนาะสร้างตาเพื่อก็เป็นผู้เสียวซานผู้หนึ่งนาะมีการมัดพอนเนาะแต่ว่าบเล็กที่เขาเข้ามามันจะงอเนาะเพราะว่าเขาได้เสริมปอกเนาะต้งซื้อเลยเนาะมีการเนาะเดี๋ยวนะมีการใส่ปอกพอนเนาะทางตาเนาะโอ้อยากห้างแล้วหนี่งในตาที่ลงมาเนาะ มีการใส่ปอกนะเพราะว่าเหล็กตัวนี้มันจะมีอยู่แปดเส้นเนาะมันจะมีฮาน้ำหนักนหลายๆเนาะจะทำบันไดแล้วนะทำไมเนะาะเพราะว่าจะมีแปดเส้นเนาะทำไปเลยเนาะมีการใส่เนะาะเนาะมีการมันปอกไปาเลยเนาะ ว่าตัวนี้เป็นปอกเสื่อมเนาะปอกเขามันยังห่างอยู่เนะาะาจะได้ใส่ประมาณเลยเนาะมีความโคตเลี้ยวนด้วงเนะาะจ,จะได้บ่เป็นอนยะ่างเนาะตัว่าเล็กเขาจะแน่นหนาพอสมควรแล้วเนาะเป็นเล็กแปดเสนเนาะตับ,บอลนั่นล่มเนาะจะทำหนักได้ดีแนละ้วเนาะมันนี้เนาะสามตัวสามตัวกันต้นไม้แลนะ้วเนาะเป็นังต้นเนดะ่นเนาะการเนาะตัวนี้เราจะได้ มัดลวกลอกไว้เนาะเค้อแบบมีการเล็งตงเนาะจะตุ่นลงมาใส่เนาะทางตางนเนาะมึงเนาะเป็นฮับเมาเลยท่านซะแรงนี่เนาะทาง,งตาเพื่อได้สานต่อเนาะเพ่นว่ามืงเนี่ฮับเมาเลยมึอนี่ผูด้เดียวเลยเพ่นว่าเนาะ ว่านอนบนมือแลในห้องคนนี้เนาะสร้างตาเหากันนะว่าผู้ที่มีประสบการณ์เนาะเรื่องการบันเหล็ะแถวซื้อหัวเนาะความไวมากันสลุดมากันซาเลยเพื่อนวันเนาะแม่ละเนี่ยตั้มยั่วเนี่ยตั้มยู่วอันนี้ก็เป็นทางด้านลุ่มเนาะ ก็จะมีทีมงานนึงเนาะช่วงนี้ก็บบุษันเนาะมันก็จะมาช่วยเนาะก็กคอนพงเนาะนาวิธีเพราะเนาะเป็นดันลุมเนาะเป็นสร้างตาเนาะวิธีการของสร้างตาเนาะเอาปอกใส่เนาะการสอดปอกเพราะเนาะจะตีเราเสียเลยเนาะเพราะมันมันจะมีความแน่นเนาะ เราะว่าเรียกคำพจน์สั่นกันอยู่เนาะมันจะบวชเสมอต้นเสมอปลายไปเลยเนาะตามไปเลยเนาะเอาเนาะคลิปนี้ก็สิบูอย่างไรเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็สิได้กลับบ้านน้อยนึงเนาะก็สิมีเวียกอยู่ทางบ้านน้อยนึงเนาะก็สิได้กลับไปบึงอันนั้นหนึงเนาะมื้อนี้เนาะตาเนาะก็สิได้เมื่อพูดแล้วเนาะตามทางรถไฟพูดแล้วเนาะเอาเมื่อเนาะบึงรถไฟนับันเลยเนาะเงินเขาจะอยู่ใกล้ทางรถไฟเนาะ สร้างตีบนเนาะมันเมื่อบ้านมานันมันบ่ได้ตันแนรถไฟกำลังมาเนะโอ้รถไฟแล้วจินเดี๋ยวจบบะหมดเวาแ